ไอ้
เฮ้ยนี่มาอะไรกันอะ นี่คุณนอกใจฉันเหรอ สุดยอดไปเลยอะ
อะไรนะ นี่คุณไม่หึงผมเหรอ
คือว่าฉันเนี่ยแอบไปถอนเงินของคุณมาทั้งหมดบัญชีเลยอะแต่พอคุณมีชู้ฉันก็มีเหตุผลในการที่จะเลิกกับคุณแล้ว ทีนี้ฉันก็จะได้ไปในที่ที่ฉันอยากไปโดยไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวนะตั๊ก นี่คุณล้อเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ ฉันพูดจริงแต่ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย นี่ดูนี่สิ คุณก็น่าจะรู้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฉันโคตรรู้สึกแย่กับอาการป่วยของคุณเลย นอนเป็นผักติดเตียงอยู่แบบเนี้ยโคตรน่าเบื่อ
ผมไม่อยากเชื่อเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
เดี๋ยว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  อย่ากินนะ เออมันมียาพิษอะ
นี่คุณวางยาใส่ผมด้วยเหรอ
อ้าว ก็ใช่ไงคะ เออคุณ ฉันถามอะไรหน่อยสิ ถ้าฉันไว้ชีวิตคุณแต่ฉันเนี่ยหอบเงินของคุณหนีไปกับฉัน คุณจะตามหาฉันไหม
เมียวนาตัก แผนของคุณไม่มีวันสำเร็จหรอก
อ่าคุณอย่ามาดูถูกฉันนะคุณรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเขียนจดหมายสั่งลาไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วด้วย
ผมตัว ผมทำร้ายตัวเอง ไม่มีใครทำร้ายผมทั้งนั้นและทรัพย์สินทั้งหมดผมขอยกให้ภรรยา นี่ตั๊ก คุณคิดจะแล้วเอาสมบัติไปจริงดิ
ตอนแรกฉันก็กะจะทำจริงๆนั่นแหละถ้าคุณอยู่คนเดียวอะ อ๋อ อีกอย่าง คุณมีเมียน้อยนอนอยู่ด้วย ที่นี่ฉันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเสี่ยงๆเลยนะเนี่ย แค่ฉันฟ้องหย่าคุณฉันก็จะได้ทุกอย่างที่ฉันอยากจะได้
อย่าเพิ่งดีใจไป ผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ คุณจะไม่มีวันได้เงินของผมแล้วหนีไปหรอก
ทำไมอะ ก็ขาเมียน้อยเต็มตาซะขนาดนี้ อ๋อ แต่ถ้าคุณไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะถ้าฉันไปฟ้องศาลเนี่ยยังไงฉันก็ต้องได้เงินอยู่ดี
ขอโทษนะ แต่ผมไม่ได้มีเมียน้อย
<laughs> แล้วยังไงอะ ยังไงคุณก็เดินไม่ได้อยู่ดีนั่งเป็นผักอย่างนั้นเลย
งั้นคุณก็ดูให้เต็มสองตาเลยนะ
เออ เออที่รัก คือว่าฉันขอโทษนะ ฉันก็แค่อำเล่นเฉยๆอะ
เชื่อก็โง่แล้ว
คือว่า
ตั๊ก ตอนนี้ยังไม่สายนะที่คุณจะกลับตัว แต่อย่าให้มีครั้งที่สาม แล้วก็รีบไสหัวไปจากบ้านผมได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคะที่รัก คุณใจเย็นๆก่อนนะ แล้วคุณก็นั่งลงก่อน ดื่มน้ำก่อน จะได้ใจเย็นๆสดชื่นสดชื่น
ขอบคุณนะ ฮันแน่ พี่ว่าผมโง่เหรอ ผมไม่มีทางโง่เป็นครั้งที่สี่หรอกเว้ย